ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับการแสดงจากt-silpครับในชื่อชุดอู่ข้าวอู่น้ำนะครับโอ้โหสวยงามมากๆเลยฮะเป็นไงฮะคุณไหมครับ
โอ้โห
คุณได้ไหมคุณพอได้บ้างไหมเนี่ย
คือสุดยอดมากนะคะดูความเป็นธรรมชาติของเขาด้วยสีชุดแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็สุดยอดสัมภาษณ์สักนิดนึงไหมคะคุณอาร์ต
<laughs> เออ เนาะ เออ ได้เลยฮะเห็นบอกว่าเป็นการแสดง